สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับผมกับอีกหนึ่งคลิปนะครับผม คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการวัดความยาวของกางเกง Levi's ของเรานะครับผมว่าเราควรจะใส่ความยาวเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเขาวัดยังไงนะครับผมหลายท่านยังวัดผิดกันอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับผมว่าเราควรวัดยังไงเวลาเราจะสั่งซื้อกางเกงสักตัวหนึ่งนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ที่เราเอามาทำการวัดกันก็จะเป็น Levi's ห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับผม ห้าหนึ่งหนึ่ง นี่จะเป็นทรง slim fit หรือกระบอกเล็กนั่นเองนะครับผม ตัวนี้ ตัวนี้แนะนำกางเกงเลยแล้วกันนะครับผม ตัวนี้เป็น ห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับผม รหัสผ้านะครับผม ศูนย์สองสี่หนึ่ง นะครับผม รหัสผ้า ศูนย์สองสี่หนึ่ง ซึ่งเจ้าตัวนี้เป็น ผ้าจะออกด้านนะครับผม เป็น cotton เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ห้าหนึ่งหนึ่ง ส่วนใหญ่มันจะเป็นผ้าที่มีการผสมของเนื้อผ้าหลายๆตัวเข้ามานะครับผม ให้ผ้ายืดบ้าง ผ้า นิ่ม ผ้ายืดนิดยืดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เพราะมันเป็นยีนแนวแฟชั่นสำหรับ รุ่น ห้าหนึ่งหนึ่ง แต่ท่านใดที่ชอบผ้า ด้านๆจะเอาไปเฟดยีนนะครับผม แนะนำเจ้าตัวรุ่นนี้นะครับผม ห้าหนึ่งหนึ่ง ศูนย์สองสี่หนึ่ง สำหรับท่านที่ชอบเฟดยีนในทรงกระบอกเล็กนะครับผม เอ๊ะ แล้ว ห้าหนึ่งหนึ่ง มันแตกต่างจาก ห้าศูนย์หนึ่ง ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับผม ก่อนไปทำการวัดนะครับผม สำหรับ ห้าหนึ่งหนึ่ง ที่แตกต่างจาก ห้าศูนย์หนึ่ง หลักๆเลยก็คือมันจะเป็นทรงกระบอกเล็ก ซึ่งทรงจะเล็กกว่า ห้าศูนย์หนึ่ง เยอะนะครับผม นะครับ ก็สมมติ ห้าศูนย์หนึ่ง เอว สามสิบ นะครับผมจะเท่ากับ ห้าหนึ่งหนึ่ง เอว ยี่สิบเก้า อ่ะ ไม่ใช่สิ ผมพูดผิด สมมุติ ห้าศูนย์หนึ่ง เอว ยี่สิบเก้า จะเท่าจะพอพอพอๆกับ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งหนึ่ง เอว สามสิบ นะครับผมจะเล็กกว่าไซส์หนึ่ง นะครับผม อ่ะ สังเกตนิดนึงนะครับผม ป้าย ห้าหนึ่งหนึ่ง ตัวเนี้ย มันจะไม่เหมือน ห้าศูนย์หนึ่ง ท่านรู้เปล่าว่าตรงไหน อ่า รู้เปล่าครับผม อ่า เดี๋ยวผมเฉลยเลยแล้วกันนะครับผม เจ้าป้ายของ ห้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ย ป้ายปะเก็นเนี่ย นะครับผม ท่านดูดีๆว่ามันต่างกันตรงไหน นอกจากตัวเลข ห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับผม ตัวเลข ห้าหนึ่งหนึ่ง มันเป็นตัวชื่อรุ่น มัน มันต่างกันอยู่แล้วนะครับผม แต่ที่ต่างกันเลยนะครับผม มันจะไม่มี เอ็กซ์ เอ็กซ์ ท่านเห็นไหมครับผม ท่านเห็นไหม เนี่ย มันไม่มีปะ มันไม่มีตัวตัว เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับผม ถ้า ห้าศูนย์หนึ่ง มันจะมี เอ็กซ์ เอ็กซ์ อยู่ตรงขาม้า เห็นไหม ป้ายสมัยใหม่ มันจะมี เอ็กซ์ เอ็กซ์ อยู่ตรงขาม้า แต่ ห้าหนึ่งหนึ่ง จะไม่มี อ่า นี่ครับผม ดูนะครับผม มันไม่เหมือนกันนะครับผม ที่ไม่เหมือนเพราะอะไร ที่ไม่เหมือนเพราะอะไร หนึ่งคือ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ย เป็นกางเกงที่ ใช้ผ้าที่มีลักษณะที่ทนทานกว่า ห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับผมผ้าจะทนทนกว่า นะครับไม่ใช่ดีกว่าทนกว่า นะครับผมส่วนเจ้า ห้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยมันจะเป็นกางเกงแฟชั่นนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นกางเกงแฟชั่นซะมากกว่าเพราะฉะนั้นผ้าจึงมีส่วนผสมหลากหลายนะครับผมมันก็จะไม่ทนเท่า ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับผมตัว เอ็กซ์ เอ็กซ์ ตรงเนี้ยนะครับผม Levi's เขาใส่เอาไว้เพราะจะบอกเพื่อจะบอกว่า กางเกงตัวเนี้ยมี ความทนทานมากกว่ากางเกงรุ่นอื่นๆของ Levi's เองนะครับผมที่ไม่มี เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ แค่ดูตาของ เขาก็รู้นะครับผมเป็นม้าดึงกางเกงนะครับผมแสดงให้เห็นว่ากางเกงของเขาที่ผลิตออกมานั้นทนทานมากนะครับผมทนทาน มาสองตัวดึงยังไม่ขาดจริงเปล่าต้องลองผมว่าไม่เหลือ <laughs> อ่ะทีนี้เรามาต่อกันนะครับผมกับการวัดกางเกงนะครับผมลูกค้าบางท่านถามผมนะครับผมว่าพี่ ผมใส่ยีน ยาวสี่สิบเอ็ดนิ้วสี่สิบสองนิ้ว ของพี่ยาวแค่สามสิบเองอ่ะมันจะใส่ได้หรอมันจะใส่ได้ยังไงมันก็ไม่มันไม่เป็นขาสั้นหรอ อ่าใส่ได้ครับผม น้องเข้าใจผิดในการวัดกางเกงนะครับผม กางเกงยีนนะครับผม กางเกงยีนของ Levi's เนี่ย การวัดนะครับผมเราไม่ได้วัดจาก ขอบเอวตรงนี้นะครับผม มาถึงตรงนี้ นะครับผมไม่ได้วัดแบบนี้นะครับผม กางเกงยีน Levi's ของเราเวลาวัดนะครับผมจะวัดจากเป้ากางเกงนะครับผมเป้ากางเกงก็คือบริเวณนี้นะครับผมบริเวณนี้ มาถึง ปลายขานะครับผม มาถึงปลายขา วัดด้านในนะครับผมอย่าไปวัดด้านนอกนะครับผม ลูกค้าหลายท่านวัดมาแบบนี้นะครับผมมาถามผมนะครับผมว่ากางเกงของผมเนี่ยยาวสี่สิบนิ้วสี่สิบเอ็ดนิ้วอย่างนี้นะครับผมอย่างนี้ก็วัดได้ครับผมวัดได้ไม่ผิดสำหรับท่านนะครับผมแต่ แต่มันผิดหลักการนิดนึงนะครับผมเพราะว่า Levi's เวลาบอกความยาวเนี่ย เขาจะบอกเป็น L เห็นไหมครับผมอย่างตัวนี้ L สามสิบนะครับผม L สามสิบ L สามสิบ เขาก็จะบอกเฉพาะความยาวขา ก็เหมือนที่ผมบอกไว้ก็คือวัดจากเป้าลงมานะครับผมถ้าท่านวัดแบบเนี้ยท่านบอกว่า L สามสิบ แล้วมันใส่ไม่ได้หรอกใส่ได้ไงสั้น มันมันมันไม่ใช่นะครับผมท่านต้องวัดจาก ปลายขาเอ้ยไม่ใช่ปลายขาจากเป้าถึงปลายขานะครับผมเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูว่าวัดยังไงนะครับผม แบบนี้คือวิธีการวัดความยาวของกางเกงยีน Levi's ที่ถูกต้องนะครับผมท่านต้องวัดจากตรงด้านนี้นะครับผมด้านนี้ก็คือตรง เป้าด้านในนะครับผมวัดยาวลงไปจนถึงปลายขากางเกงนะครับผม แล้วท่านจะรู้ว่า กางเกงตัวที่ท่านใส่อยู่ตอนนี้มันยาวเท่าไหร่นะครับผม มันยาวเท่าไหร่แล้วมันก็จะได้ตรงกับป้ายบอกขนาดที่บอกไว้ด้านหลังกางเกงที่ปากเกนนะครับผม นะครับ ความยาวสามสิบความยาวสามสิบสองนะครับความยาวสี่สิบเอ็ด สี่สิบส อง สี่สิบสาม อย่างนี้ไม่มีนะครับผม ท่านต้องวัดแบบนี้นะครับผม ถ้ายังไงก็ลองไปวัดดูนะครับผมกางเกงยีนของท่านมีความยาวเท่าไหร่นะครับผมเผื่อกางเกงที่ท่านสั่งไปมันจะยาวไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจะได้เวลา วัด ตัดขาออกยังไงจะได้บอกช่างเขาถูกนะครับผมว่า ควรจะยาวเท่าไหร่นะครับผม วันนี้ก็ขอจบวิธีการวัดความยาวกางเกงยีนไว้เท่านี้เท่านี้นะครับผมมีปัญหาอะไรหรือสงสัยยังไงก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับผมที่เพจยีนพี่เพจจำหน่ายยีนรีวายนะครับผม หรือทาง ไลน์นะครับผมแอด Keng Studio นะครับผมสอบถามกันเข้ามาได้ครับผมวันนี้พอแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ